สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าเพนจะพามารู้จักกับบอนสีเพชรพิรุณนะคะ บอนสีเพชรพิรุณเป็นบอนเก่านะคะเพื่อนๆ บอนไทยนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับลักษณะของบอนสีเพชรพิรุณกัน อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเช่นเคยนะคะ ไม่ใช่ของป้าเพนอีกแล้วครับ ป้าเพนก็ เอาของเพื่อนมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกเหมือนเดิมของป้าเพนหมดแล้วเหลือแต่เบบีเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของบอนสีเพชรพิรุณกันนะคะเพื่อนๆ บอนสีเพชรพิรุณเป็นบอนใบไทยค่ะ ลักษณะเป็นรูปหัวใจคล้ายๆใบโพธิ์นะคะเพื่อนๆ พื้นใบของบอนสีเพชรพิรุณเป็นสีเขียวเข้มนะคะ เนี่ยตรงนี้ค่ะคือสีของเขาจริงๆ เป็นสีเขียวเข้มนะคะ กระดูกเป็นสีขาวนะคะ ถ้าเขาเกิดใหม่ๆเลย กระดูกเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็ก้างกระดูกเขา เนี่ยอย่างเงี้ยก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ ตรงสะดือเป็นจุดสีชมพูนะคะ สีชมพูเข้ม แต่เมื่อใบเขาแก่แล้ว หรือว่าโตแล้วเต็มที่กระดูกของเขาจะกลายเป็นสีขาวนะคะ ออกชมพูเรื่อยๆ แล้วก็จุดสะดือก็เป็นสีแดงเข้มเหมือนกันนะเพื่อนๆ และเมื่อเขา โตแล้วสักพักหนึ่ง หรือเขาออกมาแล้วน่ะ เขาจะกัดสีขาวนะคะ ตั้งแต่สะดือออกมาเลย จนมาถึง เกือบเต็มใบนะคะ จะกัดเป็นสีขาวออกมาเกือบเต็มใบ ก็จะเหลือขอบสีเขียวอยู่รอบๆใบกระจายกระจายนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาจะแต้มใบของเขาจะแต้มด้วยจุดสีแดงหรือสีชมพูเข้ม เป็นจุดใหญ่ๆนะคะ เหมือนเม็ดฝนนะคะ แต่เป็นเม็ดฝนใหญ่ๆ นะคะ เป็นจุดสีแดงเข้มใหญ่ๆแต้มอยู่ตามใบ สะดือของเขาเป็นสีชมพูเข้ม นะคะ หูร่องหูจะมีสีชมพูแต้มอยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ยตรงร่องหูตรงกลาง หูไม่ลึกค่ะ หูตื้นนะคะ ไม่ได้ลึกมาถึงสะดือนะคะ หลังใบของเพชรบอนสีเพชรพิรุณก็จะเป็นสีเขียว เห็นกระดูกชัดเจนค่ะ เป็นสีขาวนะคะ ร่างแหกระดูกก็เป็นสีขาวนะคะ เมื่อตอนเขา เล็กๆเขาก็จะกัดสีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ออกมาเขาก็กัดเป็นสีขาวเลย เพียงแต่กระดูกเขานั้นยังเป็นสีชมพูอ่อนๆอยู่นะคะ มันไม่ได้ว่าพอใบเขาไปโตไปได้สักระยะหนึ่งกระดูกเขาก็จะกลายจากสีชมพูออกไปออกขาวชัดเจนนะคะเพื่อนๆ ก้านใบนะคะ และลำต้นของเขา ใบแรกๆที่เขาออกมาเลยจะเป็นสีเขียวนะคะ ก้านใบจะเป็นสีเขียวและจะมีจุดสีดำๆกระจายกระจายอยู่รอบก้านนะคะ แต่เมื่อเขาต้นเขามีอายุเพิ่มขึ้น แล้วหลอดต่อไปเขาออกมาใบต่อไปเขาออกนะคะ ก้านใบเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลชัดเจนเลยค่ะเพื่อนๆ ออกเป็นสีน้ำตาลชัดเลย แล้วเขาก็จะมีจุดสีดำกระจายกระจายอยู่ตามก้านใบเหมือนกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เขาจะมีจุดสีดำอยู่ เมื่อเขาแก่แล้วเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะบอนสีเพชรพิรุณเป็นบอนไทยค่ะ ก้านอวบน้ำนะคะ สวยเลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆ สีเขาสวยนะคะเวลา ถ้าเห็นเขาในตัวลำต้นจริงๆตัวจริงๆเขาแล้วเนี่ยใบเขาสวยเขาจะแต้มจุดสีแดงไม่เยอะนะคะเพื่อนๆกระจัดกระจายตามใบแต่ก็ไม่ได้ถี่มากนะคะ ต้นสูงใหญ่ใบใหญ่ค่ะ นะคะก้านแข็งแรงลำต้นแข็งแรงนะคะ ใบเขาเมื่อตอนที่เขาออกมาใหม่ๆขอบใบเขาจะเป็นสีแดงๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยขอบใบอย่างเงี้ยเขาจะมีสีแดง รอบๆขอบใบนะคะให้เราเห็นอันนี้คือใบใหม่หลอดใหม่ล่าสุดนะคะเพื่อนๆที่มันเขาโตแล้วแต่อันนี้หลอดนี้กำลังจะขึ้นค่ะแต่ยังไม่กลางนะคะเพื่อนๆวันนี้พามารู้จักกับบอนสีเพชรพิรุณนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนมือใหม่ที่ยังไม่เคยรู้จักนะคะลักษณะของเขานะคะแล้วก็มาแบ่งปันความรู้กัน วัสดุปลูกดินปลูกก็เหมือนดินบอนสีทั่วๆไปค่ะเน้นใบก้ามปูเน้นเพอร์ไลท์แล้วแต่นะคะใครมีดินชนิดไหนขอให้โปร่งๆเข้าไว้นะคะมันก็จะมีมูลทรงมูลสัตว์หรือว่าใครจะใส่ปุ๋ยออสโมโคสอะไรก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะคะแต่ที่สำคัญเลยบอนสีเขาชอบดินโปร่งดินโล่งนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะวันนี้พามารู้จักบอนสีเพชรพิรุณกันนะคะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ